สำหรับดวงความรักนะครับของทั้งเจ็ดวันเกิดนะครับผมแต่ละท่านนะฮะเกิดวันไหนนะครับควรเสริมดวงด้านไหนเพื่อให้ดวงความรักของคุณนะครับมีความราบรื่นขึ้นมาฟังกันเลยครับ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับในดวงความรักของคุณเนี่ยมักจะติดปัญหาในเรื่องของอารมณ์นะครับหรือว่าเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับคู่นะครับในเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดกระทบทำให้คุณมีโอกาสที่จะเลิกกับคู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์แนะนำให้เสริมดวงนะครับทำบุญโดยการช่วยเหลือสัตว์นะครับหรือว่าช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับก็จะช่วยให้คุณเนี่ยมีความราบรื่นขึ้นนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับบางครั้งมักจะมีปัญหาในเรื่องของอารมณ์รวมไปถึงในเรื่องของการรักเขาข้างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคนเกิดวันอังคารนะครับแนะนำให้กับทำบุญเกี่ยวกับ โรงพยาบาลนะครับหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องมือการแพทย์นะครับก็จะช่วยเสริมดวงความรักของคุณให้ดียิ่งขึ้นครับ คนที่เกิดวันพุธนะครับแบ่งเป็นวันพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะครับคนที่เกิดวันพุธกลางวันเนี่ยบางทีมักจะชอบอยู่กับตัวเองมากเกินไปนะครับแล้วเวลามีคู่ครองบางทีเราอาจจะไม่ค่อยโฟกัสเรื่องคู่เท่าไหร่นะครับหรือว่าอาจจะเลือกที่จะอยู่คนเดียวตามลำพังมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับการถวายน้ำดื่มนะครับเพื่อช่วยให้ความรักของคุณเนี่ยครับราบรื่นครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับมักจะมีปัญหาในเรื่องของความขัดแย้งกับคู่ครองนะครับหรือมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องคู่แบบฉับพลันนะครับรวมไปถึงปัญหาในเรื่องของมือที่สามครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับการถวายแสงสว่างนะครับทำบุญถวายหลอดไฟนะครับเป็นการช่วยเปิดดวงในเรื่องของคู่ครองคุณนะครับให้มีความสว่างไสวและมั่นคงขึ้นครับ คนที่เกิดวันพฤหัสนะครับมักจะมีปัญหาในเรื่องของการโดนเอาเปรียบนะครับหรือว่าเป็นผู้ให้อยู่เสมอนะครับเวลาไปคบกับใครนะครับก็มักจะโดนเอาเปรียบอยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับแนะนำนะครับให้ทำบุญเกี่ยวกับการถวายพระพุทธรูปประจำวันพฤหัสนะครับเพื่อเสริมดวงให้ดวงชะตาคุณเนี่ยมีความมั่นคงยิ่งขึ้นครับ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับบางทีจะไปติดปัญหาในเรื่องของมือที่สามนะครับหรือว่าบุคคลที่สามเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเขาหรือฝ่ายเราก็ตามนะครับแนะนำนะครับให้ทำบุญเกี่ยวกับการถวายนะครับเป็นผ้าไตรจีวรนะครับหรือถวายของสวยงามนะครับเพื่อเสริมดวงชะตานะครับให้ดวงของความรักของคุณเนี่ยมีความสดใสแล้วก็มีความมั่นคงยิ่งขึ้นครับ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับดวงชะตามีคู่และเครียดครับบางทีเนี่ยติดปัญหาในเรื่องของกรรมเก่านะครับแนะนำนะครับให้ทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับการช่วยเหลือสัตว์พิการจรจัดนะครับเพื่อตัดเคราะห์กรรมเก่าๆนะครับให้ดวงความรักของคุณเปิดและมีความรักที่ราบรื่นมั่นคงครับ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ดวงคนเกิดวันอาทิตย์บางทีเวลามีคู่นะครับ มักจะมีปัญหาในเรื่องของการเสียเปรียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโดนเอาเปรียบในด้านต่างๆ หรือบางทีโดนในเรื่องของการหักหลังนะครับ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันอาทิตย์ แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับค่าไฟนะครับ หรือว่าถวายหลอดไฟเป็นการช่วยเสริมดวงให้ดวงคุณเนี่ยมีความเข้มแข็งและมีอำนาจบารมีมากขึ้นนะครับ ก็จะช่วยทำให้ดวงคุณมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในเรื่องความรักครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ